โอ้โหครับเตะไปดิดตุด ตอนเช้าตากหินครับตอนเย็นเข้าวัด มางเมี่ยม ลงไหนบ่ ยันจะเสียขาด อ้ว อ๋อ บ่ดึงเลย ดึงถอยมาเลย อ้ว โอ้ยันเสียขาดเด้ เออโอ้ เสียขาดใจ สลิงใจปะ ลงแล้วครับปล่องไฟ ไม่ได้ถ่ายเลย ค่ายากแต่ลำสลิง กินยากครับ
เป็นในทอเขาไปเมืองข้างในมันดำปื้อๆมันมีขี้มีหยังบ่
อันนี้
ทอมันหล่นลงอ่ะ
ดำครับ
มันมันมันมีแต่ขี้หยังบ่
จากเรียบ
มันมันเป็นตันบ่ความหมายเป็น
บัวบัวเด้อ ตอนมีเศษใบไม้แต่ว่าอาจจะค้างอยู่หม้องใดบ่แต่ว่าเป็นดำๆ ล้มลงมาแล้ว ขุดหลุมรอแล้วก็ ทิ่มเสาทิ่มทิ่มทิ่ม เอารถมาดันฝั่งนี้ลง บอกคือง่ายเด้จักแม่นบ่บุ
เคยเห็นมาบ่
อันนี้
เคยเห็นจักเกี่ยวบ่
บัวเที่ยแรกนั่นแหละ ร้านก็บ่เกินเนาะ ว่าแต่เครื่องมือครบบ่ได้คิดยากดอกมันบ่มีสลิงมันบ่มีหม้องสิไปสิมาว่าผมคันเขียว
เอาเฮ็ดที่แรกเขาเอานี่ลงซะก่อน
ครับ
เฮ็ดยากแค่ตัวนี้ตัวเดียว
แม่นครับ
เฮ็ดเนี่ย
โอ้คันหนูสิได้สลิงมานำแล่นหาสลิงมาตั้งแต่ที่แรกโอ้
นี่บ่บอก ยังกว่าเอาตัวนี้มาความเออเรียน มาเลยเขาคนเรากัน เอาว่า เอาได้แขน
ยังขิวอยู่เลย
ฮะ
ก็บ่ได้หรอกเนาะ
เดี๋ยวนี้ยังขิวอยู่ติดดังอยู่ ขิวอ่อนข้นน่ะแหม
มันนี่เดียวนี่ลงให้ดิ
ขิวปูนน่ะ
โอ้ยนี่เราคว้า คว้ามาหันบุ้มลงแล้วมาหัน นี่เสือนี่ลง สลิงเลยเนาะ สลิง จักแล้วว่า เอาลงเสื้อนี่ละลงไว้ดีเรื่อยแล้วหรอก เขาท่านเลยได้ไหม ได้ ให้ยืดดิ โอ้ยสุดยอด นี่โอ้ย พ่อยากก็เอาลง
มาดันมาทางนี้โลดขุดหลุมไว้พอดี
เขาท่านอยู่ใกล้วับเลยหรอก
นั่นนะจิ้มเสา
ว่าจะบอก
จองเสานี่แมคโครย่างมาทางพี่ยันลงเลย แต่ว่าเสามัน <laughs> เสามันคือหลายเสาแท้
ไม่
เขาโตโตหม้อขึ้นมานี่มาเทข้างนี่
ข้างดิ
ก็จั่งว่านั่นแหล้ว
ว่าก็ ใช่โยคันบ่ใหญ่
แม่นครับ โอ้ ใจสิขาด
อ้ายได้เหลียวเบิ่งว่าอั่นอันที่มันสีดำดำที่มันอั่นตกลงมาแหม
เป็นหยัง
อันที่เป็นคืออั่นเข็มนั่นแหมตะปู
อยู่ไสวะ
อยู่หม้องปลายปลายมันหม้องดำดำใหม่ใหม่อะ
โอ้ อืม ของดีอยู่นี่เด้เต้ ของดีอยู่ในเตาเด้
โอ้
แต่ว่าบ่กล้าไปเลี้ยงดอกย้าน
ของดีอิหยัง
ตะแกรงรองศพเด้อ ตะแกรงนั่น
เอาไปเฮ็ดหยัง
บูชาเด้อ แรกแรกดีหลังหลังมาเริ่ม เลี้ยงบ่ดีแหน่เขาก็กินเจ้าของ มื้อเช้านี้ตักหินลูกรังอยู่ดีดีพามา เล่นนี่เฉยอยู่ อันนี้อยู่ที่ บ้าน นาแก
ดีตั่วบ่แม่นบ้านเรา
ตำบล ตำบลนาเชือกบ่วะนาเชือก ลงตลาดเลย
ขิวอยู่เลยใส่แมสก็ยังขิวอยู่
เอาบ่เด็ก
กิ่งนี่นำว่าติ
เอาแล้วเอาแล้ว เล่นสูงๆก่อนเลย ก่อนลงมา ชึกแข็งเด้ออยู่เทิงนั่น ชึก ชึก
แข็งตั่ว
ชึก
โอ้ยปล่อยเบิดเลย
บ่ลง เราเฮ็ดค่อยพุ่น ฟาดมันลงเลยนะสับโจะโจะลงเลย
ของวะ
กินแต่ละเขียวแล้ว เนี่ยมันสิลงเลยเด้ อยู่มันมาเลยเด้นั่น โอ้ อ่าลงมาแล้ว โอ้มาอยู่ผิดทางเตะขี่อีเกีย ฝุ่นเยอะมากข้างบนน่ะ
แต่ยังปล่อยอยู่เหนียวเพี้ยนที่วะ
มิน ที่หักแล้ว โอ้สลิงตัวนี้มึง โอ้ข้างบนข้างบน จักถ่ายไก่ถ่ายไก่ได้อพี่น้องไอ้ตาเหม็น โอ้ลมลม หยุดหยุด
แต่ว่าบ่แน่นเด้อ
แข็งเด้อมึงตั้งขั้นน่ะ ขี่เกียร์แล้วซึ่งลาย โยกแล้วโยกแล้ว
บ่ตีนเลย <laughs> เออเอาข้าง
ปัดออกมาทางข้างออกมาเลยเดี๋ยว ตาม ปัดออกมาทางหลังเลยปัดให้มันล้มลงข้างหลัง โชโช น่ะ จะวิ่งไปตำ โช ไปใส่ สิไปใส่ โอ้พี่น้องเอ้ยแข็งกับเก่าแล้วแต่ยังไม่ผุเลยข้างใน บึ้ม ถ่ายใกล้ไปถ่ายใกล้ขอไปด้วยนะเออ ชึบชึบ ชึบ แข็งเลยพี่น้อง ไว้บึ้มโอ้ฝุ่นฝุ่น เรียบร้อยโอ้ เป็นได้บาทนี่ นี่ละมองที่แล้ว ขึ้น ปัดลงทางเออ ไม่ได้ขึ้นเองครับก็ขึ้นเองก็ไม่ได้ไทยพลาดเชิดเด็ดไปบางไร ขึ้นโอ้แข็งน้ำกัน บูไปใกล้ได้ฮึบ จะลงแล้วนะนะอีกนิดเดียวข้างหน้านะ ฮึบฮึบฮึบ ถ้าปัดลงมันลงนะ ว่ากดแล้วกดมันไม่ไม่ลงอ่ะมันแข็ง ฝุ่นเยอะมากไอ้นี่ขี้ค้างคาวอยู่ข้างบน เยอะจัด เออ สับไม่ลงอ่ะ อ่ะรอดูช็อตเด็ดเอาตรงนี้ลงมันจะเป็นไง ค้างคาวบินออกมาแล้ว ฮึบ ฮึบ ตอนนี้เหลือเสาอยู่หกต้นบ่ ฮึบเรียบร้อยโอ้ระวัง เสียวก็บอกให้ลิก อันนี้หลังเก่าครับ หลังใหม่ทำเสร็จแล้ว วันนี้เราย้ายรถมาตอนเที่ยงถึงเที่ยงพอดีบ่ายโมงได้เข้ามาทำเลย ตอนนี้เวลา กี่โมงแล้ว สี่โมง ห้าโมงเย็น เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนแกก่อน เออ เกือบเสีย แล้วเสาแปดต้นนะ โชว์ เข้าไปในปล่องแล้ว เออ บอยมันลงสั้นเลยครับนี่บอยมันลงดึงขั้นตัวนี้ของมาครับนี่ บอยมองยึดมันกวางกันหลายๆจอยแล้วมันสอด ดึงขั้นนั่นออกมา นั่นรับดึงดึงขั้นล่างออกมาได้ เออโอ้เตาเผาก็แข็งเลย ขึ้นโอ้ ชึบปาดด้วย เจองานช้างแล้ว อึด อึบ อึบ ฟังเข้าไปแล้ว ปาดดู แข็งครับ สองชั้นนะมันเป็นสองชั้น ไปเปลี่ยนทางก่อน สิหัก
โอ้ยก็ไปยืนอยู่หันเนาะ
โอ้ถือถือรถเข็นแล้ว ฮะ รถไหม
รถหยัง
รถไฟ
เอ๊ะ
อ๋อนั่นนี่หมางลงมาแล้ว อืม เห็นหมอนล้อ
โอ้รถไฟเหรอ
เออรถไฟ โอ้มันผุแล้ว เก่ามาแล้วข้างในใช้งานไม่ได้ ฟังโอ้เหยียบเตียนเตีย โอ้ฝุ่นเยอะ